สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kae Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเด็ดนะคะ ก็คือแกงพะแนงเนื้อนะคะ เป็นเมนูที่คนนิยมทานกันมากๆแล้วนะคะ เรามาเริ่มเตรียมเนื้อเลยนะคะ เนื้อเนี่ยเราก็จะซื้อเนื้อสันในนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มหั่นกันเลยนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆ ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แต่บางๆหน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ เราจะเอาเนื้อที่เราหั่นเนี้ยมาหมัก อันนี้เราก็จะหมักด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหมักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนานมาก เพราะว่าเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ รวนอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็จะเอามารวนนะคะ เขาเรียกว่ารวน สมัยโบราณเขาก็จะรวนเนื้อให้มันมีความเปื่อย ให้เนื้อมันเปื่อยสักหน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะประมาณว่าตุ๋นให้มันเปื่อยหน่อยหนึ่งอะค่ะ ให้มันพอสุก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะเวลาเราเอาไปแกงเนี่ย เนื้อมันจะมีความเหนียวมากกว่าหมู เราก็เลยใช้รวนเพื่อทุ่นระยะเวลาในการแกงจะได้เร็วขึ้นนะคะใครสนใจแบบนี้ก็ลองทำกันได้นะคะ หรือใครจะไม่รวนก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาซอยใบมะกรูดนะคะ หั่นเป็นแบบนี้นะคะ ซอยเตรียมไว้ก่อน แล้วก็พริก พริกแดงนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เรียกไม่ถูกไม่รู้จะเรียกว่าอะไร หั่นเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ใส่ในเวลาแกงนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะมีเนื้อที่เรารวนไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็มะเขือพวง หนึ่งถ้วยนะคะ ประมาณ ยี่สิบบาท ตามด้วยพริกแกงพะแนงนะคะ หนึ่งถ้วย สองขีด กะทิ ใบมะกรูดที่ซอยไว้ พริกแดงที่ซอยไว้ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ผงปรุงรส น้ำปลานะคะ นี่นะคะ ครบหมดแล้ว กะทิเราจะใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ สองกล่อง ไปค่ะ เราไปแกงกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ กะทิลงไปนะคะ หัวกะทินะคะ จะเคี่ยวกะทิสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเดือดแตกมันนะคะ อันนี้กะทิก็เดือดแล้ว มันน้อยไปเราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อให้มัน เป็นน้ำกะทิเยอะๆหน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้กะทิก็เดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงพะแนงนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามมากเลย ซื้อมาสองขีดใส่หมดเลย <laughs> แกงหม้อเล็กค่ะ ไม่ใช่หม้อใหญ่ เนี่ยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากะทิให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันแตก ตอนนี้เราก็เคี่ยวกะทิกับแกงไปก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ สักพักหนึ่ง อันนี้เดือดแล้วนะคะ ขอเติมกะทิเข้าไปอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้เราพริกแกงเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อ เนื้อที่เรารวนไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ประมาณครึ่งโลได้ แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เราก็ใส่เนื้อหมดแล้วนะคะ ก็คน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลย เพื่อนๆสนใจก็เอาเมนูนี้ไปทำกินกันได้นะคะ รับรองอร่อย เนื้อก็จะเปื่อยหน่อยเพราะว่าเรารวน รวนมาก่อนแล้วนะคะ จะใช้เวลาในการแกงเร็วขึ้น เนื้อก็จะไม่เหนียว อันนี้เราก็ชิมปรุงรสชาติได้เลยนะคะ แกงพะแนงเนี่ยมันจะออกหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ กะเอาพอประมาณนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เห็นแล้วน่ากินมากๆเลย สีสันสวยงาม <laughs> อันนี้หลังจากเราปรุงรสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือพวงกับพริกที่ซอย แล้วก็อะไรนะ ใบมะกรูดที่ซอยไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงพะแนงเนื้อ สีสันสวยงามมากเลย สวยงามจริงๆ แล้วก็อร่อยด้วย รับประกันความอร่อย นี่นะคะพะแนงเนื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยตั้งโต๊ะได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ